สวัสดีครับ พวกเรา ANIGO ครับ จากมหาวิทยาลัยมหิดลทุกการขนส่งสัตว์เลี้ยงจะไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไปครับ ANIGO ครับเป็นแพลตฟอร์มที่เข้ามาช่วยทำให้การขนส่งสัตว์เลี้ยงข้ามจังหวัดนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่าย และไม่ยุ่งยากอีกต่อไป โดย ANIGO ครับจะทำการจับคู่ระหว่างผู้ที่ต้องการส่งสัตว์เลี้ยง กับรถขนส่งสัตว์เลี้ยงครับที่ไปในเส้นทางเดียวกันให้มาเจอกันได้ง่ายขึ้นครับ
ครับสำหรับกลุ่มเป้าหมายของ ANIGO นะครับจะเป็นกลุ่มคนที่ต้องการส่งสัตว์เลี้ยงไปในระยะทางไกลครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของผู้เพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยงเพื่อส่งขาย หรือกลุ่มของผู้เลี้ยงสัตว์เองที่ต้องการจะส่งสัตว์เลี้ยงแต่ไม่มีความสะดวกครับ
จุดเด่นของเรานะครับที่ดีกว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับหรือว่าช่องทางอื่นที่มีอยู่ในท้องตลาดก็คือมีการเข้าถึงที่ง่าย มีการรองรับสัตว์เนี่ยที่หลากหลายประเภทมากกว่านะครับมีการออกแบบ user interface เนี่ยที่เหมาะสมกับการใช้งานจริงนะครับและก็สามารถให้ความปลอดภัยในการใช้บริการได้ AnyGo เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสื่อกลางในการให้บริการขนส่งสัตว์เลี้ยงอย่างแท้จริงเลยนะครับวัตถุประสงค์ของเราก็คือมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าเจ้าอื่นๆนะครับมีมาตรฐานที่สามารถวัดได้นะครับและก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับผม
ปัจจุบันการขนส่งสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ได้มีการขนส่งที่มีมาตรฐาน ส่วนใหญ่ก็จะจัดส่งผ่านขนส่งสาธารณะรถตู้รถโดยสารทั่วไปครับซึ่งความปลอดภัยก็จะค่อนข้างต่ำแล้วก็เมื่อมีเหตุใดๆเกิดขึ้นเนี่ยครับผู้ขนส่งก็จะไม่มีส่วนรับผิดชอบใดๆซึ่งต่างจากเราที่ตั้งใจจะมาทำในส่วนของการจัดส่งสัตว์เลี้ยงนะครับให้มีความสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
ครับผมสุดท้ายแล้วครับผู้ที่ต้องการติดต่อเรานะครับผมสามารถติดต่อได้ที่อีเมลและเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับผมยังไงก็ฝาก ANIGO ครับผมเป็นอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ